รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถาบันความงามน้ำเกตเกล้า น้ำ
ความรู้คู่แฟชั่น
สยามแหล่งศึกษา และสถานเสริมความงามเสริมความงามหนึ่งในสยามน้ำระบือ
สนับสนุนโดยเครื่องสำอางคริสติน่าคาลายา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่นครับ กับผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยา เป็นประจำนะครับทุกๆ สัปดาห์เลย เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเส้นผมแฟชั่นทรงผม เรามีมาฝากกันครับ และในวันนี้นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเส้นผมหยิกวงเล็บนะครับว่าหยิกไม่ใช่แค่หยักศก รวมไปถึงนะครับใครก็แล้วแต่ที่ดูรายการแล้วอยาก make over แล้วแล้วก็ห้ามพลาดครับ เพราะว่าท้ายรายการเรามีนะครับเบอร์โทรศัพท์บอกนะครับว่าคุณอยากจะสมัครมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ได้เจออาจารย์หนู อาจารย์หน่อย อาจารย์แม่ด้วยวิธีใดบ้าง แต่ตอนนี้นะครับพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันครับ
ความรู้คู่แฟชั่น ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดย อินโทรเคลาอาหารผม ฮิโนกิแชมพู
และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมพร้อมหรือยังที่จะเรียนรู้เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเส้นผมครับ กับกูรูผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเส้นผม อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์หรือว่าอาจารย์แม่ของเราครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในประเทศและทั่วโลกค่ะ
อาจารย์แม่ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราจะพูดถึงเรื่องผมหยักศก
ผมอยากโศกค่ะ
นะครับ วันนี้มาต่อเรื่องผมหยิก
ผมหยิกอยากโศก
มัน
อันนี้หยิกเลยถือว่าหยิกเลย
วแล้ว step ของการหยักศกไปถึงหยิกเนี่ยมันมีเป็นขั้นๆไหมครับว่าขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสาม
ก็แล้วแต่บางคนก็หยิกจนติดหนังศีรษะมาตลอดเลย ถ้าประเทศไทยเราก็คนใต้แต่อยู่บนเขาอะไรพวกนี้ก็จะหยิกมากนี่ถึง
คือผมหยิกมากเนี่ยจะดูแลยากหรือง่ายกว่าคนทั่วไปครับ
ผมหยิกเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่เพราะหวีไม่ออก
อ๋อหวียังเราเราไม่ได้เลย
ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์เลย แล้วก็หนาจะหนาฟูมากเลยจะหวีไม่ออก พวกนี้เขาจะนิยมการยืดผมตลอดเวลา
อื
ถึงเดือนก็มายืดกันครั้งหนึ่ง
ม
ยืดกันครั้งหนึ่ง ยืดโคน ยืดโคน
เห็นบอกว่าช่างผมที่จะตัดผมคนลักษณะผมหยิกมากๆอย่างเงี้ยต้องเป็นช่างผมเฉพาะ
ก็ส่วนมากถ้าถ้าทางในต่างประเทศจะเป็นช่างผมเฉพาะที่ทำพวกนี้โดยเฉพาะเลย
ครับ เขาตัดยากกว่าของทั่วไปเหรอครับ
เขาตัดยากกว่าแล้วต้องดูแล
อืม
ตัดยากแล้วผมอย่างนี้นะส่วนมากเวลาตัดแต่จะต้องตัดตอนผมแห้ง
ครับ
ก็อาจจะมีการไดยืดทำอะไรต่ออะไรเดี๋ยวนี้ก็จะง่ายแต่ก่อนนะลำบากมาที่อาจารย์เห็นดูร้านคนดำเขาทำนะ
ครับ
ทำลำบากแล้วเขาจะมีเคมีเฉพาะผมเขาเลย
ครับ
เคมีเนี่ยจะเป็นแชมพูหรือครีมยืดน้ำยายืดอะไรต่ออะไรเนี่ยสีเสือจะต้องเฉพาะของคนดำเลย
คือไม่เหมือนกับคนเอเชียคนทั่วไป
ไม่เหมือนไม่ได้ไม่เหมือนเลยแล้วแล้วผมเขาเนี่ยค่อนข้างจะเส้นผมเนี่ยไม่กลมเส้นผมจะแบน
ครับ อืม
ตรงนั้นนะคะ
นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่เป็นผมหยิกมากๆ อยากจะมาตัดที่เกตเกล้า มีช่างสำหรับตัดผมประเภทนี้ไหมครับ
ได้สบายมาก
อ๋อ ก็มีนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับอาจารย์หน่อยดีกว่าวันนี้เขามีในแบบมาผมหยิกเลย
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ผมหยิกเลย
หยิกกว่าอาทิตย์ที่แล้ว
มา Make over
Make over
อา จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
อาจารย์สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับหยองเอ้ยน้องครีน
ครับคุณอาจารย์เรียกเหมือนเพื่อนผมเลยเนี่ย
ใช่ก็เป็นฉายาของตัวเองแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อผมยาวแล้วอาจารย์ช่วยตัดให้หน่อยได้ป่ะครับ
อืมต้องเปลี่ยนแล้วไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนเรียกแบบนี้ตลอดเนาะไปนั่งเลยจ้ะเดี๋ยวมาดูคุยกันว่าจะทำไงอ้าวทำไมปล่อยผมซะยาวขนาดนี้
<chuckles> ครับ อ๋อไม่ค่อยมีเวลาตัดอาจารย์
ไม่มีเวลาไม่ดูแลด้วยหรือเปล่า
ก็แน่นอน <chuckles>
ไม่ได้นะเพราะว่าเราเป็นนักดนตรีต้องดูแบบว่าดูเปรี้ยวดูเฉียวเก๋ตลอด
ครับ อ๋อ ครับ
เนาะงั้นเดี๋ยวไปสระผมก่อนแล้วไปคุยกันว่าจะทำไงค่ะจริงๆแล้วเนี่ยผมคลีนเนี่ยเป็นผมที่หยิกอะดีคือเราสามารถตัดทรงได้มันไม่มันไม่มีอะไรที่ชี้แล้วไม่ต้องดัดผม
ได้ ครับ อ่าครับ
ถ้าถ้าเราเลือกทรง ถูกต้อง
ครับ
แต่ผมคลีนเวลายาวเนี่ยมันจะไม่เป็นทรงเพราะอะไรรู้ไหม
ใช่ ไม่ทราบครับ
เพราะว่าความหยิกมันไม่เท่ากัน
อ๋อ
อืมอย่างเช่นตรงเนี้ย มันหยิกมาก
ครับ
เวลายาวปุ๊บมันจะดูผมคลีนตรงเนี้ยบาน
อ๋อ
แล้วตรงโคนตรงนี้กลับไม่ค่อยหยิกเท่าไหร่มันเลยดูแบน
ครับ
ฉะนั้นวันนี้มองรู้แล้วใช่ไหมว่าพี่ตัดตรงไหน
ครับ
นี่เลยตรงนี้ให้หายไปเพื่อที่ว่าจะ support ให้ตรงนี้มันพองขึ้นมา ด้านหลังเนี่ยก็ต้องสั้น เพื่อที่ว่าให้ทุยอย่างนี้ดีไหม
ครับผม
เพราะเป็นนักดนตรีเราจะทำผมไปว่าให้มันดูเรียบร้อยมันก็ไม่ไม่ใช่ให้เปรี้ยวนิดนึง
ครับ ได้ครับอาจารย์
เก๋ หลากหลายสุขภาพผมต้องดีด้วยนะคะ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวพี่จะใส่เป็นอินเทอร์คิลา อาหารผม ทุกครั้งหลังสระคลีนลืมไปที่จะใส่อันเนี้ย ใส่ปุ๊บคลีนก็หวี แล้วลอนผมเราเนี่ยอีกหน่อยมันจะสวย
ครับ
มันไม่ มันไม่แตก ไม่ ไม่แยกอะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นแบบว่าเป็นลอนที่แบบสลวยเท่าๆกัน ตัดเลยนะครับ
ครับผม
ขนหน้าคม มันจะดูความคมเด่นชัดขึ้น
ครับ
จะมีโครงหน้านะคะ
ครับ
เห็นไหม ความหยิกของเราก็มีประโยชน์ เวลาตัดสั้นมันแนบสวยกว่าคนอื่น ซึ่งบางคนด้านข้างผมจะชี้
อ๋อ
แต่สำหรับของคีนเนี่ย ก็เป็นประโยชน์ในกรณีที่ตัดผมสั้น ต้องหวีผมนะคะ ตอนที่ผมเปียก อย่างเมื่อกี้ที่ทำให้ดู
ครับผม
คือใส่อาหารผม แล้วก็หวีผมค่ะ ให้ผมได้ออกกำลังกายนะคะ มันจะเป็นผมหยิกที่ดูมีสุขภาพที่ดี
ครับ
นะคะ คือมีสปริงดีลอนสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ด้านข้างของคีนก็ดูแบบว่าคมชัดนะคะ
ครับผม
สวยแล้วสำหรับด้านบนนะคะ พี่ก็จะ layer ให้จัดทรงง่าย ก็รูปศีรษะสวยขึ้นด้วย
ครับ
เพราะของคีนรูปศีรษะช่วงนี้จะแบน
อืม <chuckles>
เวลาเราตัด ท้ายทอยสั้นปุ๊บ มันก็จะทำให้โครงสร้างรูปศีรษะเนี่ยดีขึ้น ทุยขึ้น จัดทรงง่าย
อ๋อ
จะตัดตามแนวตกธรรมชาติของผมเลย
ครับ
นะคะ ด้านหน้าจะเห็นว่าลอนเนี่ยจะหยิก จะหยิกมาก เนื่องจากขาดการดูแล นะคะ จะแอบตัดออกไปเลย
อืม
เอ๊ะ แล้วคีนทำสีผมได้ปะคะเนี่ย
ทำครับผม
ทำนะ
ครับผม
เอาให้มันดูแปลกไปเลยนะคะ
ครับ
โอ้โห เห็นไหม หล่อเชียว เอาล่ะ เดี๋ยวเราเริ่มทำสีกันนะคะ ก่อนอื่นจะขอปรับสีผมก่อนนะคะให้มันดูสว่างนิดนึง
ครับ
ด้วยการทำไฮไลท์ แล้วเรามาใส่สี ash หรือควันบุหรี่กัน เพื่อสีไฮไลท์ผมนะคะ ไม่มีโทนสีส้มหน่อย ก็จะใช้เป็น Composta Blue ค่ะ ผสมกับ Balsamico ชนิดอ่อนโยนนะคะ เพื่อการทำไฮไลท์ของเรานะคะ ดูสีมีประกายสดใส สุขภาพผมแข็งแรงค่ะ หลังจากที่ได้สีแล้วนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาเลือกสีในโทนของ ash ให้ค่ะ ต้องทำไฮไลท์ให้สีดูสะอาดจริงๆก่อนค่ะ เวลาที่เราทำไฮไลท์แบบถูกวิธีนะคะ หรือครีม bleach ที่ใช้เนี่ยนะคะ ผมมันก็จะดูเป็นเงาไม่ดูแห้งนะคะ หลายคนจะแบบว่าเวลาทำแบบนี้จะมีความรู้สึกกลัวผมแห้ง ผมขาด อันนี้ไม่เป็นเลย ผมจะดูมีประกายมากกว่าเดิมซะอีก เดี๋ยวพี่จะเริ่มใส่สีให้เลย มันไม่มีประกายสีส้มนะคะ เอาละใส่สีกันค่ะ ตกลงกับน้องเขาไว้ในโทนของสี ash นะคะหน่อยก็จะผสม Green Light Luxury Color นะคะ ในโทนของสี ash นะคะ แล้วก็จะผสมไม่ใช่สีเดียวนะคะ มันจะมีมิติของสีออกมาด้วยนะคะ คุณหนุ่มๆที่แบบว่าคิดว่าตัวเองทำสีเองได้ ผมสั้นนิดเดียว ซื้ออ่านปุ๊บซื้อปั๊บเอาไปใส่เองเนี่ยนะคะ มันจะไม่ได้ตามใจชอบนะคะ เราจะต้องมีการผสม แล้วก็ดูพื้นสีผมที่ทำไปแล้วเป็นเกณฑ์ด้วยค่ะ ลองจับผมดูสิคะ นิ่มเลย
ครับ
สีสวยมากนะคะ ออกในโทน ash ควันบุหรี่
ครับ
นะคะ แต่วันนี้พี่หน่อยจะเห็นรู้ว่ารู้ว่าคีนชอบผมหยิกอ่ะ เวลาเราอยากจะเป็น wet look อ่ะ เราก็ใส่เจล aqua นะ แล้วก็จับเป็น ลอนแบบนี้ได้เลย
ครับ
เป็นทรงแล้ว แต่วันนี้จะทำให้ดูยืดนิดนึง ให้ดูตรงข้ามกับความเป็นจริง พี่ก็ใส่ balm นะคะ เป็น straightening balm แล้วก็เซตให้ดูเป็นอีกแนวหนึ่งนะคะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วนะคะ ถ้าถ้าคีนจะแบบว่าจะจับ จะจับทรง มันก็จับได้เช่นกัน ไปได้ทุกข้างเลย
อืม
เสยอะไรเงี้ย เวทลุก
ครับ
เอาละ ขอได้นิดนึงนะจ้ะอ่าตอนนี้พี่คีนนี่เป็นนักดนตรีที่มีเอกลักษณ์แล้ว เป็นของตัวเองแล้วนะคะ
ครับ
ดูสิ ตอนแรกหยีกขอดมาก
<chuckles>
ใส่บาร์แล้วมันจะเป็นอะไรที่เป็น curve ที่สวยงามเลยยืดออกมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ครับผม
จากนั้นนะคะ เพื่อให้อยู่ตัวแบบนี้นะคะ คีนอย่าไปใส่สเปรย์นะคะ ใส่เป็น molding clay ใส่แบบนี้ จับไปตามแนวที่เราต้องการ ต้องขยันหวีผมอย่างที่พี่บอกตอนผมเปียกเพราะว่าผมมันหยิกไม่เท่ากันแล้วนะคะ
ครับ <chuckles>
<laughs> แล้วต้องเป่าผมไม่แห้ง ทุกครั้งหลังสระ เอาละ วันนี้ไปเล่นดนตรีได้ด้วยความมั่นใจแล้วนะคะ
หลังจากที่ให้อาจารย์หน่อยดูแลทรงผมมาโดยตลอดนะครับ แต่ว่าผมหายไปพักนึงกลับมาครั้งนี้ทั้งสีและทรงผมลุคนี้ผมชอบมากเลยครับ ขอบคุณอาจารย์หน่อยมากครับ
ความรู้คู่แฟชั่น ความรู้คู่แฟชั่น
เส้นผมแข็งแรงด้วย The Organic Argan Oil เส้นผมเงางามด้วย Crystal Linseed Oil
โอ้โห อึ้งเลยครับ เรียกได้ว่าเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความรู้สึกตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ คือกลายเป็นแบบหนุ่มหล่อที่เหมือนเป็นในแบบด้วยซ้ำ จากเดิมๆดูเหมือนโทษนะครับ
ใช่
เหมือนเพิ่งลงมาจากเขาอะ
<chuckles>
แล้วตอนนี้คือแบบ โอ้โห ดูหล่อดูเท่
หล่อเท
แล้วดู
่
ดูมีรสนิยม มีราศี มีออร่าครับ
แล้วพอเขาใช้แชมพูที่เราจัดสำหรับผมหยิกไปเนี่ย
ครับ
ผมเขาจะเริ่มคลายๆไปเรื่อยๆ ถ้าเขาขยันได้แปรงผมนะคะ ก็ต่อไปจะเป็นคนที่มีผมเป็นลอนน้อย
ครับ อืม ดังนั้นคนที่ผมหยิกหยักศกอะไรไม่ต้องกลัวแล้ว
ๆไม่ต้องกลัว
ถ้าเกิดเรารู้จักปรับสภาพการใช้แชมพูให้ดี ครีมนวดให้ดีเนี่ย ผมเราจะมีสปริงแล้วก็ยืดหยุ่นได้สวยงาม
ถูกต้อง ทีนี้นางแบบของอาจารย์หนูเนี่ย เป็นคนตัวใหญ่
ครับ
คือถ้าเราจะมองจริงๆก็ไม่ได้ตัวใหญ่หรอก คือแต่งตัวไม่เป็นมากกว่า ความรู้สึกอาจารย์นะ
ครับ
ก็ปล่อยผมยาว ปิดหน้าแสกกลาง คิดว่าฉันน่ะตัวใหญ่ ก็จะต้องปล่อยผม แล้วก็รีดผมเองจนกระทั่งผมฟูค่อนข้างจะเสียแล้วล่ะ
ครับ
อาจารย์หนูไปซอยไปดูกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแจ๋มค่ะ มัสยาสัญญวงศ์ แจ๋มก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีปัญหาอยากจะมาปรึกษาอาจารย์หนู อย่างแรกนะคะ แจ๋มเนี่ยเป็นคนที่มีโครงสร้างใหญ่ สองก็คือแจ๋มเนี่ยไว้ผมยาวมาตลอด ก็เลยอยากจะให้อาจารย์หนูเนี่ยช่วยแก้ไขให้ผมกับรูปร่างเนี่ย balance กัน
สวัสดีค่ะแจม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แจมเป็นผู้ชมทางบ้าน เมื่อกี้เห็นบ่นโอดครวญมากว่าตัวเองเนี่ยตัวใหญ่
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนเพียงแค่ไหล่ นิดเดียวเองเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เป็นคนแบบว่าอ้วนอะไรเลย แขนขาสวยมากๆ หน้ามาอยู่แค่นี้บอกว่าหน้าตัวเองใหญ่ ใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะพยายามแบบเลี้ยงผมยาวเพื่อให้แบบไงปิดหน้าใช่ไหม ตรงเนี้ยมันเน้นมาก เวลาผมเราลงมาอย่างนี้ปุ๊บ ก็จะเห็นมีแต่แก้ม ไปยืดใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ยืดเพื่อที่จะให้เอามาปิดหน้าให้มันตรงเพื่อให้เราดูผอม ไม่ได้ช่วยเลยนะตรงนั้น ผมเนี่ยค่ะที่ไม่ได้มีการตัดซอยเลยทำให้มันมาเน้นช่วงบ่าให้เราดูเนี่ยบ่าใหญ่ขึ้น แก้ที่ผมอย่างเดียว รับรอง perfect เลย ก่อนอื่นนะคะ เราจะพาแจ่มเนี่ยไปสระด้วยแชมพู Use Me First ก่อนค่ะ หลังจากที่สระผมมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเป่าดูนะคะ สภาพของเส้นผมแล้วเดี๋ยวเราจะออกแบบทรงกัน กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนี่แหละที่ทำให้เราดูใหญ่โตก็คือผมนั่นแหละ หนักไปหมดเลยเอาละขอลงมือซอยเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะไล่ให้ดูมี shape มากขึ้นและดูหน้าเรียวขึ้นนะคะ ให้ shape สวยงามแล้วทำสี นะคะ สีกับไฮไลท์จะทำให้ผมเราเนี่ยดูมีพลังมากยิ่งขึ้น จะทำไฮไลท์ถึงสองสีเลยเป็นแพลตตินัมกับ gold นะคะ แล้วก็สีพื้นทั้งหมดสามสีเลย แต่ไม่ใช่ว่าจะเปรี้ยวฉุดฉาดมาก ดูมีมิติค่ะนะคะค่ะ แล้วก็ซอยผมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
รู้สึกหน้าเรียวขึ้น
ปลายผมที่เราได้สไลด์ให้พลิ้วเนี่ยจะช่วยดึงคางเราให้ยาวขึ้นมา แล้วก็ความที่โคนผมเนี่ยมันยกขึ้นมาทำให้หน้าเราดูเรียวขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเริ่มทำไฮไลท์กันก่อนค่ะ จะเห็นว่าเรามีไฮไลท์ถึงสองถ้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องการไฮไลท์ถึงสองระดับ เป็นระดับที่สว่างแล้วก็ระดับที่เข้มขึ้นหน่อยนะคะ จะเห็นว่าเรามีฟอยล์ถึงสองสี แยกชั้น แยกระดับสีให้ชัดเจนขึ้นค่ะ จะทำให้การทำงานของเราง่ายขึ้น ไฮไลท์จะได้มาถึงสองระดับ ซึ่งเป็นระดับสีที่ต่างกันความสว่างนะคะที่พูดถึงหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะใส่สีเลยนะคะเป็น Gold แล้วก็เป็นแพลตินัมใส่ทีเดียวเลยค่ะแต่ความที่ไฮไลท์เนี่ยต่างระดับกันเราจึงเลือกใช้สีโทนของเซาซีนะคะซึ่งมีประกายของน้ำเงินอยู่ในนั้นด้วยจะทำให้ผมทรงนี้ดูเสน่ห์แล้วก็มีพลังมากยิ่งขึ้นค่ะสิ่งสำคัญเลยคือเลือกใช้ Green Light Luxury นะคะซึ่งมีส่วนผสมของชาขาวน้ำผึ้งวิตามิน อี วิตามิน ซี นะคะก็จะปรับสภาพเส้นผมนะคะที่โคนผมเนี่ยฟูอยู่แล้วก็ปลายได้ผ่านการทำยืดมานะคะทำให้เส้นผมเนี่ยดีขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้น ขณะที่ทำสีผมนะคะเราก็จะพ่นโอโซนซึ่งเป็นโมเลกุลละเอียดไปที่เส้นผมก็คือเติม moisture ให้กับเส้นผมนั่นเองค่ะ ล้างสีผมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่แจมยังไม่เห็นสีหรอกแต่อาจารย์แอบเห็นแล้วสวยมากๆนะคะแต่สิ่งสำคัญคือหลังจากนี้กลับไปที่บ้านจะให้ดูแลด้วยตัวเองก็คือจะจัดแชมพูเป็น super moisture ไปให้เพื่อให้ผมหยิกคลายตัวจะได้ไม่ต้องมีการยืดผมกันอีกแล้วนะคะแต่สิ่งสำคัญคือจะต้องใส่อาหารผมทุกครั้งหลังสระ อ่าดูนะคะแค่นี้ ใส่มาที่เส้นผมให้ทั่วเลย แล้วก็จะใช้หวีซี่ใหญ่เนี่ยหวีให้อาหารผมเนี่ยซึมเข้าสู่เส้นผมหลังจากนั้นเนี่ยจะใส่ Empress เป็นตัวจัดทรงนะคะแล้วเดี๋ยวเป่าให้แห้งเลย
ชอบมากค่ะ สีสวยเกินที่คิดไว้ด้วยค่ะ
อย่างที่บอกไว้จะมีสองโทนนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าเวลาอยู่บ้านเนี่ยถ้าไม่มีเวลาก็คือเป่าให้แห้งก็จะได้ทรงนี้แต่เดี๋ยววันนี้เราจะม้วนกันนิดนึงเพื่อให้มีลอนดูเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะอ้าวหลังจากม้วนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอาจารย์จะใส่เป็นคริสตัลให้หน่อยนะคะเพื่อให้
ค่ะ
ผมเงานะคะ
ก็เป็นทรงที่เคยคิดว่าอยากจะทำแต่ไม่กล้าทำวันนี้ก็ได้
คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำได้เห็นไหมคะตราบใดที่เราใส่เชฟให้กับทรงผมแล้วไม่มีปัญหานะคะสิ่งสำคัญเลยคือดูแลได้ด้วยตัวเองด้วยแชมพูนะคะแชมพูเนี่ยต้องใช้ให้ถูกกับสภาพของเส้นผมผมเราเป็นผมฟูใช่ไหมคะแล้วก็ทำสีทำไฮไลท์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้เป็น super moisture ทำให้ผมฟูเนี่ยคลายตัวแล้วก็ถนอมสีผมด้วย
จากการที่ตอนแรกนะคะมีปัญหาสองอย่างก็คือเรื่องหุ่นแล้วก็เรื่องผม ตอนนี้นะคะอาจารย์หนูก็ได้แก้ไขให้แล้วค่ะ ทั้งซอยผมให้มีเชฟและทำสีผมทูโทน ทำให้ทุกอย่างดูมีมิติและดูสลิมไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้เรียกความมั่นใจกลับมา ขอขอบคุณอาจารย์หนูเกตเกล้ามากนะคะ
แหมไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะครับ ถ้าเกิดทำสีนิดนึง
ค่ะ
ซอยสไลด์อีกหน่อยนึง เปลี่ยนเลย กลายให้แบบเป็นเหมือนแบบเป็นแฟชั่นขึ้นมา ดูมีคลาส
ดูดีใช่ไหมคะ
ดูดีมากเลยครับ
ก็ดู ดูแบบว่าเป็นผู้หญิงสูง ตัวบางไปเพราะผมช่วยไง
ครับ ใช่ครับ
ก็น่ารัก
ก็ฝากถึงคุณผู้ชมแล้วก็สาวๆหนุ่มๆนะครับ ว่าอย่าท้อใจทุกอย่างเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ให้ดูดีขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดอยากจะมาปรึกษาอาจารย์แม่สามารถติดต่อได้ที่ไหนครับ
อ๋อ ที่โรงเรียนนะคะ พหลโยธิน สามสิบทับหนึ่ง ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม เก้าเจ็ดสี่เก้า ถึงห้าสอง ค่ะ บริษัทนะคะ ศูนย์สอง เก้าสามเก้า หกหนึ่งหนึ่งเจ็ด ถึงแปด และ ศูนย์สอง เก้าสามเก้า หกสี่หกสาม
ครับ
และอีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์สอง เก้าสามเก้า หกสี่หกสี่ ถึงห้า ค่ะ
ครับ ก็สมเป็นแลนด์มาร์คแห่งความงามนะครับ โรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้าอยู่พหลโยธิน สามสิบทับหนึ่ง เยื้องๆกับเมเจอร์รัชโยธินครับ ตึกด้านในนะครับ ก็เป็นโรงเรียนแล้วก็เป็นซาลอนนะครับ ดูแลโดยอาจารย์หน่อยแล้วก็ทีมงานนะครับ ส่วนบริษัทอาจารย์แม่ครับ แล้วก็มี technician คอยให้คำแนะนำนะครับ ส่วนตึกด้านหน้าครับ ก็จะมีอาจารย์หนูแล้วก็ทีมงานมืออาชีพครับ เบอร์ตึกด้านหน้านะครับ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม เจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า และ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า ส่วนใครอยากดูรายการย้อนหลังครับ ไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เกตเกล้า ดอท คอม นะครับ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ต้องพบกับเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ผมโก้ธีรศักดิ์ แล้วก็อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ